เนาะ จากตัวอย่างข้างบนเรามีข้อค้นพบนะครับ เนี่ยห้า fac เนี่ยครับนะครูดึงมาตรงนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้เราก็จะได้ห้า fac นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้า คูณสี่ fac นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดครูเปลี่ยนเลขห้าเป็น n ตัวนี้ครูก็จะกลายเป็น n นะครับ n fac นะ ครูก็ยังคงได้ n ตัวเดิม ที่คูณอยู่กับ ตรงนี้มันเป็นสี่มันเกิดจากแต้มที่น้อยกว่าห้านะครับตรงนี้มันเป็น n เนาะแต้มที่น้อยกว่า n ก็คือ n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่ง fac นะครับฉะนั้นเราก็จะได้สมการเพิ่มเติมว่า n fac เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง fac ก็คือ ก็คือสมการบรรทัดนี้ นะครับนักเรียนไปทางไม่ทันเปิดไมค์ถามนะครับจะได้อธิบายอีกครั้งนะครับสรุปนะสมการเพิ่มเติมคือ n fac เนี่ยจะเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่ง fac แล้วจากนั้นนะหากเรากำหนด n คือหนึ่ง หลายคนถามครูว่าทำไมเราต้องกำหนด n คือหนึ่งนะครับเรา เรามีนิยามว่า n เนี่ยคือจำนวนเต็มบวก n จริงๆแล้ว n คือจำนวนเต็มบวกนะนักเรียน ซึ่งมันมีสิทธิ์เป็นเลขอะไรบ้างมันมีสิทธิ์เป็นเลขหนึ่งก็ได้สองก็ได้ สามก็ได้ ครับไปเรื่อยๆนะครับในกรณีเราก็เลยจะกำหนดให้ n เนี่ยเท่ากับเลขหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราเอาไปแทนค่าใน สมการเพิ่มเติมตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง n ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่ง fac เท่ากับนะครับ มันเท่ากับ n เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับคูณ n ลบหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งลบหนึ่ง นะครับสมการนี้ทันไหมครับสิ่งที่เราเปลี่ยนครับทันนะ ทันเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งในวงเล็บเนาะเราทำในวงเล็บก่อนมันได้ศูนย์ fac มันได้ศูนย์แล้วก็มันมี fac เนาะมันได้เลขศูนย์แล้วมันมี fac นะครับ แล้วเพราะเพราะว่าเจ้าศูนย์ fac ตัวนี้มันคูณหนึ่งอยู่ มันคูณหนึ่งอยู่นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราไปดูเนาะเราก็ต้องไปพิจารณาเจ้าหนึ่งตัวนี้นะครับเจ้าหนึ่งตัวนี้มันคูณศูนย์ fac อยู่ถ้านักเรียนนะครับจำการเรียนคราวที่แล้วได้ นะเราบอกว่า หนึ่งและการคูณนะครับมันจะมี เอ่อเขาเรียกว่าเอกลักษณ์อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอกลักษณ์การคูณ เอกลักษณ์การคูณ เอกลักษณ์ของการคูณนะครับ ของการคูณ ที่เราเรียนผ่านมาเนาะเอกลักษณ์ของการคูณนะครับก็คือเลขหนึ่งนั่นเองมันแปลว่าอะไรอ่ะทบทวนเนาะมันแปลว่าหากนักเรียนนำเลขหนึ่งไปคูณ เลขอะไรก็ตามอ่ะเอาเป็นเลขเก้าแล้วกัน หนึ่งคูณเก้าเนี่ยผลลัพธ์จะได้เก้า ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหนึ่งคูณสองร้อยผลลัพธ์ก็จะได้สองร้อย ฉะนั้นเราก็เลยมองเลยครับว่าเลขหนึ่งตัวเนี้ย มันเป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของการคูณ เนาะเพราะมันไปคูณกับเลขใดๆแล้วที่เป็นจำนวนจริงเนาะมันก็ยังได้ได้เลขเดิมฉะนั้นเรากลับมาดูสมการเราเราก็จะพบว่าตอนนี้หนึ่งคูณศูนย์แฟกจะได้อะไรครับตรงนี้คู่นี้ก่อน เพราะหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการคูณหนึ่งคูณศูนย์แฟกได้อะไรครับ หนึ่งคูณศูนย์แฟกได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์แฟกทันไหมฉะนั้นตรงนี้เราก็จะดึงลงมาข้างล่าง รูปนี้ครูก็จะดึงคำตอบลงมาข้างล่าง ฝั่งขวาของสมการก็จะเหลือแค่ศูนย์แฟก แล้วเราก็จะไปเท่ากับหนึ่งทางซ้ายสมการ ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้ในวันนี้ก็คือ ศูนย์แฟกเนี่ยครับ จะมีค่าเท่ากับอะไรครับลองดูที่จากสมการข้อค้นพบนี้ศูนย์แฟกจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งเสมอครับ หนึ่งเสมอ มีใครจะซักถามเรื่องศูนย์แฟกไหมครับนี่คือที่มาว่าสิ่งที่ค้นพบนะครับก็คือว่าศูนย์แฟกจะเท่ากับหนึ่งนะครับ ครูมีโจทย์นะครับการหาค่าของ factorial นะครับโอเคเขาบอกว่าจงเขียนนะครับให้อยู่ในรูปไม่มีแฟกนะครับให้เขียนอยู่ในรูปไม่มีแฟก นะครับก็แปลว่า ต้องกำจัดแฟกทิ้งไปนะครับอ่ะเราไปดูเนาะสิบสองแฟกหารนะครับสิบแฟกเนี่ยได้เท่าไหร่ตรงนี้ครูได้ทำการเฉลยไปแล้วว่าได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่ะครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับนักเรียนไปทางฟังครูนะ หากเราเจอโจทย์ลักษณะสิบสองแฟก หารสิบแฟกเนี่ยครับสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือนักเรียนต้องตรวจสอบว่าตัวส่วนกับตัว ตัวเศษกับตัวส่วนขอโทษทีนะครับตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ย จำนวนใดครับมากกว่ากัน นักเรียนว่าสิบสองแฟกกับสิบแฟกใครมากกว่ากันครับ สิบสองแฟกมากกว่าครูชี้แล้วนะตรงนี้มากฉะนั้นเทคนิคคือให้นักเรียนกระจายตัวที่มากครับ เทคนิคนะครับคือวิธีทำคือเราต้องกระจายครับเลขที่มันมากนะครับ ฉะนั้นกระจายยังไงดีสิบสองแฟกก็คือตามที่เราเรียน กันมากระจายเป็นสิบสองคูณสิบเอ็ด ใช่แล้ว ถูกแล้วแต่ว่านักเรียนครับแต่ว่าครูจะหยุดอยู่ที่สิบแฟกครับ สาเหตุที่ครูต้องหยุดที่สิบแฟกเพราะว่าข้างล่างอ่ะเราต้องสังเกตตัวที่น้อยตัวเนี้ยว่าเออมันมีสิบแฟก เราจะไม่กระจายละเอียดยิบเลยนะครับเนาะทำไมเราต้องค้างไว้เท่านี้ก็เพราะว่าครูจะเอาสองตัวเนี้ยครับมาตัดกัน มาตัดกันนะครับมาหารกันนะครับ มันก็จะเหลือหนึ่งซึ่งหนึ่งคือเอกลักษณ์การคูณเนาะก็จะคูณสิบเอ็ดคูณสิบสองฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ก็จะเท่ากับสิบเอ็ดคูณสิบสองครับ สิบสองคูณสิบเอ็ดนะครับซึ่งเราก็คำนวณไปจะได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง เข้าใจเนาะคือเทคนิคคือให้หาแฟกที่มันมากกว่าแล้วกระจาย นะครับไม่กระจายไปถึงสาม สอง หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ครูก็เลยจะให้นักเรียนลองทำข้อสองครับ เห็นข้อสองไหมครับ ข้อที่สอง สิบสามแฟกอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างมีเก้าแฟกและมีสี่แฟกเป็นเพื่อนกัน ใครเยอะสุดครับ ตัวไหนเยอะสุดครับ ด้านล่างเลยเหรอ โอเคนะเราคุยกันใหม่ข้างบนมีสิบสามแฟกนะครับ ด้านล่างมีอยู่เก้าแฟกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกับสี่แฟกครูถามว่าสามตัวนี้ใครมีผลลัพธ์เยอะกว่ากัน ข้างบนหรือสิบสามนั่นเอง เนาะสิบสามนั่นเองคือคือเราขอถามแค่สามตัวนี้เรายังไม่ได้เอาข้างล่างคูณกันนะเราแค่ต้องการทราบแค่ว่าสามตำแหน่งเนี้ยใครเยอะกว่ากันนะครับปรากฏว่าสิบสามมันเยอะเนี่ยให้นักเรียนกระจายสิบสาม คูณสิบสอง คูณสิบเอ็ด แล้วก็มาคูณสิบนะครับแล้วก็คูณ เก้า เก้าอะไร เก้าแฟกครูจบที่เก้าแฟกเหตุผลเพราะครูเห็นแล้วว่าด้านล่างเรามีเก้าแฟก เพื่อที่จะเอาสองตัวนี้มาหารกันครับ เนาะส่วนสี่แฟกนั้นเราก็ต้องกระจายให้มันเรียบร้อยเพราะว่ามันยังเป็นอีกตัวหนึ่งเราไม่สามารถที่จะลืมสี่แฟกได้เพราะสี่แฟกเป็นเพื่อนตัวหนึ่งก็กระจายเป็นสี่ คูณสาม คูณสองนะครับแล้วก็คูณหนึ่งครับ แล้วเราก็จะทำการหารกันระหว่างเก้าแฟกกับเก้าแฟกได้เลยครับ ทีนี้เราก็ไปคำนวณดูซิว่าสี่เนี่ยมันสามารถหารข้างบนได้เลขไหนดีครับเอาสี่หารอะไรได้ครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่อะไรดี สี่ สาม สิบสองนะครับอ่ะคำนวณได้เลยครับสี่ สาม สิบสอง จากนั้นนะครับ สี่ สาม สิบสอง สี่ หนึ่ง สี่นะครับสี่ สามเนาะสิบสอง นะครับแล้วสามสีฟ้าด้านล่างกับสามข้างบนทำไมกันได้อีก ตัดได้เนาะตัดเลยตัดเลย เลขสองนี่หารใครได้ครับ เหลือห้าครับ ครับเราก็ตัวไหนที่มันหารลงตัวมันทำได้ทำเลยครับเพราะเลขมันจะน้อยลงนะครับแล้วหนึ่งตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์การคูณก็คูณคูณคูณกันก็ได้หนึ่งนะครับเป็นเอกลักษณ์การคูณเนาะดำเนินการยังไงมันก็ได้เลขเดิมฉะนั้นสิ่งที่มันเหลือก็จะเหลือแค่สิบสาม คูณ คูณสิบเอ็ดนะอย่าลืมนะมองดีๆแล้วก็ไปคูณเลขห้านะครับ ส่วนหนึ่งก็ไม่เขียนนะครับเพราะว่ามันก็คือเอกลักษณ์ของการคูณ นะครับจากนั้นเราก็ไปทำการคำนวณสิบสามคูณสิบเอ็ดนะครับแล้วก็คูณห้าครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เจ็ดร้อยนะครับสิบห้าครับ อย่างเงี้ยครับ เนาะเออเอาละเราไปลองดูข้อที่สามครับนี่โผล่มาแล้วนะครับ ข้อที่สาม อ่ะนักเรียนอาจจะเห็นโจทย์แวบๆแวบๆนะครับ ก็ มาคุยกันก่อนนะครับปึ๊บ ที่ข้อที่สามนี้นะครับมันมี โจทย์ที่แตกต่างไปจากข้อสองตรงที่โจทย์อยู่ในรูปของตัวแปร นะครับตรงนี้อ่านว่า n fact n fact นะครับแล้วข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นวงเล็บเปิด n ลบหนึ่งวงเล็บปิด fact นะครับถ้าเทียบแล้วใครมากกว่ากันตัวเศษหรือตัวส่วน ใครมากกว่าเศษอ่าดีมากครับข้างบนมากกว่านะครับ ครูชี้แล้วเนาะเทคนิคคือหาตำแหน่งที่มันมากกว่าครับ ดีมากฉะนั้นเราจะกระจายครับถ้ามากปุ๊บก็ต้องกระจาย กระจาย กระจายก็คือ n fact ก็เปลี่ยนเป็น n คูณ แต้มถัดไปครับจะต้องน้อยกว่าตัวข้างหน้าอยู่หนึ่งแต้มฉะนั้นมันก็จะเป็น n ข้างหน้าที่ลบหนึ่ง ถูกนะตามให้ทันนะครับ ก็จะเป็น n ลบหนึ่งทีนี้เราจะใส่แฟกไหมก็ต้องไปดูข้างล่างปรากฏว่าข้างล่างเป็นตัวเดิมครับฉะนั้นเราก็จบที่แฟก หาร นะครับข้างล่างเป็นตัวตัวเดียวกันอ่าอย่างนี้ปึ๊บ มันเหมือนกันละเพื่อที่เราจะเอาสองตัวนี้ครับ ตัดกัน ตัดกันฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะตอบเท่าไหร่ครับ n ทันไหมผลลัพธ์ก็จะตอบ n ครับ เนาะหลักการคือไม่ว่าโจทย์จะเป็นตัวแปรลักษณะข้อสามนักเรียนก็ต้องหาหาตัวที่มันมากมันมากนะครับ แล้วก็กระจาย แล้วก็กระจายให้เท่ากับตัวที่มันน้อยนะครับแล้วก็ตัดกันก็เหลือตัวนั้นนะครับเออสักข้อเนาะลองดูข้อสี่ปึ๊บเอาละครับข้อสี่โผล่มาแล้วนะครับ นะครับข้อสี่โผล่มาละอ่ะครูอยากทราบว่าตัวไหนมากกว่ากัน ข้อสี่ใครมากกว่ากัน
N บวก
ด้านบนอีกแล้วครับดีมากเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าด้านล่างจะไม่เจอสถานการณ์ด้านล่างนะมันมันมันก็คือเดี๋ยวมันก็จะมี กรณีที่ด้านล่างมากด้วยอ่าอันนี้ด้านบนก่อนเนาะอ่าด้านบนมากเราต้องกระจายครับปึ๊บอ่าเขียนกว้างๆหน่อย ฉะนั้นตรงนี้เป็น n บวกหนึ่งนะ ตัวแรกกระจายได้ n บวกหนึ่งนะครับ ตัวถัดไปต้องเป็นอะไรครับถ้าเราก็จะกระจายครับ ต้องน้อยกว่าข้างหน้าแต้มหนึ่งเหลืออะไรครับ เหลืออะไรเอ่ย ศูนย์เลยเหรอ ฮะไม่ไม่เคยเจอโจทย์ที่เป็นศูนย์นะนักเรียนเราทำมาไม่เคยมีการคูณศูนย์นะ n ลบหนึ่งเลยเหรอไป อ่าดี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 อ๋อเมื่อกี้จะบอกว่า n บวกศูนย์ใช่ไหม โอเคมันมันก็คือ n ตัวเดียวครับครูเขียนอย่างนี้เลยนะ คือ n นะครับ เนาะแล้วน้อยน้อยกว่า n ตัวถัดไปต้องเป็น n อะไรเอ่ย n ลบหนึ่งนะครับ n ลบหนึ่ง เนาะแล้วเราก็ต้องดูว่าข้างล่างมันเป็น n ลบสามแฟกฉะนั้นน้อยกว่า n ลบหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น n ลบ ลบสองก่อนนะอย่าเพิ่งข้ามมานะนี่คือแต้มที่น้อยกว่าข้างหน้าหนึ่งแต้มนะครับแล้วสุดท้ายตัวที่น้อยกว่าตำแหน่งนี้แต้มหนึ่งก็คือ n ลบสามนะครับ อ๋อ แฟกเราใส่แฟกเลยเพราะข้างล่างเรามี n ลบสามแฟกรอเราอยู่ ใครใครไม่ทันนะครับ บอกเปิดไมค์บอกครูเนาะตรงนี้ตัดกันได้หนึ่งได้หนึ่งครับหารกันนะครับก็กลายเป็นเอกลักษณ์การคูณเนาะหนึ่งหารหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณกลุ่มนี้ก็ได้หนึ่งก็เป็นเอกลักษณ์การคูณนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้สิ่งที่มันเหลือมันก็จะเหลือเพียง n บวกหนึ่ง วงเล็บนะ n บวกหนึ่งนะครับคูณ n คูณ n ลบหนึ่งนะครับแล้วก็คูณ n ลบสอง ตอบแบบไหนล่ะตอบแบบนี้ล่ะครับตอบแค่นี้ครับ ก็ตอบแค่นี้ครับ เนาะอันนี้ก็เป็น n บวกหนึ่ง นะครับ นักเรียนสังเกตว่าถ้าอาจารย์ทดสอบอาจารย์จะทดสอบ ไหม ก็ต้องขอทดสอบความรู้สักเล็กน้อยคือทดสอบข้อหนึ่งข้อสอง และลักษณะข้อสามกับข้อสี่ ฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นลักษณะโจทย์ที่แตกต่างกัน อยู่สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ลำดับต่อไปเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับครูจะดำเนินการข้อห้าและหกให้ให้เรียบร้อยนะครับ ครูจะพาพวกเราไปที่ข้อห้านะครับ ข้อห้านะครับ ข้อห้าตรงนี้ครูมีหกแฟกอยู่ด้านบนนะครับแล้วครูก็มี ห้าแฟกอยู่ด้านล่างที่เป็นเพื่อนกับเจ็ดแฟก ตำแหน่งไหนเยอะสุดครับ ฮะ กี่กี่กี่เจ็ดมองออกโออ่าอ่าโอเคเจ็ดแฟกนะเจ็ดนะ เจ็ดแฟกเยอะสุดนะครูจะขอกระจายเจ็ดแฟกก่อนครูจะกระจายเจ็ดแฟกเป็นเจ็ด คูณ หกแล้วครูจะใส่หกเป็นหกอะไรครับ หกแฟกเพราะครูสังเกตแล้วว่าข้างบนมีหกแฟกครับ โอเคไหม จากนั้น ครูจะลืมห้าแฟกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเพื่อนกับเจ็ดแฟกอยู่เราต้องกลับไปกระจายเจ้าห้าแฟก สิ่งที่จะกระจายห้าแฟกได้ก็จะเป็นคูณห้านะครับ คูณสี่ คูณสาม คูณสอง นะครับคูณหนึ่ง แล้วครูก็จะตัดหกแฟกก่อนปึ๊บเหลือหนึ่งเนาะข้างล่างก็จะได้หนึ่งครับ นะครับ แล้วผลลัพธ์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน เจ็ด คูณ ห้าครับคูณสี่ครับ คูณสามครับแล้วก็คูณสองคูณหนึ่งครับ เห็นไหมว่าครูเขียนตัวเศษส่วนนี่ครูลากยาวเลยนะนักเรียนอย่าลืมนะเรียนกับคณิตศาสตร์กับครูด้วยใช่ไหมครับตัวตัวเครื่องหมายเศษส่วนตรงนี้เราต้องต้องต้องลากยาวๆนะครับ ดังนั้นครูก็ไปคำนวณนะครับ ซึ่งสะดวกและรวดเร็วสุดก็คือใครจำได้บ้างว่าห้าแฟกได้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบครับดีมากห้าแฟกร้อยยี่สิบนะกลุ่มนี้ครูรู้แล้วเป็นร้อยยี่ครูเจ้าร้อยยี่สิบคูณเจ็ดครับ โอเคเนาะครูคำนวณให้เลยเป็นแปดร้อยสี่สิบครับ ข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนแปดร้อยสี่สิบครับ นะครับ เราก็จะไม่มี factorial ปรากฏอยู่ในคำตอบเพราะ factorial ดำเนินการกันไปหมดแล้วนะครับ เอาละข้อสุดท้ายท้ายสุดเหลืออีกห้านาทีนะครับ ข้อหกครับ ข้อหกเราจะมีสามสิบสี่ fac คูณอยู่กับเก้า fac หารนะครับสามสิบสอง fac คูณสิบเอ็ด fac นะครับมี factorial อยู่สี่ตัวเลข factorial ที่เยอะที่สุดก็คือสามสิบสี่ fac นะครับแล้วก็เยอะรองถัดมาก็คือสามสิบสอง fac แปลว่าสองตัวนี้เป็นเพื่อนกันละ จะต้องดำเนินซึ่งกันและกันเห็นไหมการสังเกตฉะนั้นครูจะกระจายสามสิบสี่ fac ก่อนนะครับ ครูจะกระจายสามสิบสี่ fac นะครับเป็นสามสิบสี่ คูณสามสิบสามนะครับ เนาะแล้วก็คูณสามสิบสอง fac fac เนาะเพราะเราจะเอาตัวเนี้ยกับตัวข้างล่าง หารกัน ดีมากครับเสร็จแล้วอีกหนึ่งกลุ่มคือเก้า fac และสิบเอ็ด fac จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเพื่อนกันเราจะพิจารณาร่วมกันกระจายใครครับอันนี้เก้า fac กับสิบเอ็ด fac ต้องกระจายสิบเอ็ด fac เพราะมันมากกว่า ดีมากครับก็คูณนะครับสิบ fac ครับ ทีนี้กระจายถึงเก้า fac นะครับเพราะว่าข้างบน นะครับมีเก้า fac อยู่ เมื่อเราได้องค์ความรู้เหล่านี้แล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถ หารกันไปเลยปึ๊บนะครับปึ๊บเก้า fac หาร หารเนี่ยครับ นะครับเอ๊ตัวไหนที่จะทำให้มัน หารกันได้อีกสิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดหารใครได้ครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สามเนาะสามสิบสามค่อยๆทำนะตรงนี้เหลือเลขสามนะครับแล้วครูก็เห็นแล้วว่าสามสิบสี่เป็นเลขคู่สิบก็เป็นเลขคู่ครูสามารถเอาแม่สอง หารสามสิบสี่เหลืออะไรครับแม่สองหาร สิบเท่าไหร่ สิบ สิบเจ็ดครับ หารบนแล้วนะฉะนั้นต้องหารล่างด้วยเหลือเลขอะไรครับ เลขห้าเลขห้าครับดีมากฉะนั้นตรงนี้ เราพยายามทำให้เลขเหลือน้อยที่สุดเพราะว่าเราจะได้คำนวณไม่ไม่เยอะนะครับฉะนั้นผลสรุปนะด้านบนเหลือเลขสิบเจ็ด คูณ อะไรเนี่ยเล็งดีๆนะ สามดีมาก คูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่เขียนเพราะเป็นเอกลักษณ์การคูณนะครับหารนะครับหารใครครับ หารห้าครับ หารห้าเท่ากับนะครับสิบเจ็ด สามนี่คือห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดหารห้านักเรียนจะตอบเท่านี้ก็ได้นะครับ เนาะหรือนักเรียนจะทำเป็นทศนิยมเพราะว่าเลขไม่เยอะ นะครับก็เป็นห้าสิบเอ็ดหารห้านะครับได้ สิบจุดสอง ครับตอบได้สองแบบครับมีคะแนนเหมือนกันเลย สาเหตุที่ครูบอกว่าตอบได้สองแบบเพราะว่าบางครั้งนักเรียนอาจจะเจอข้อสอบตอนที่หนึ่ง ใช่ไหมครับกขคง แล้วกไก่ สิบจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยครับขอไข่ สิบจุดสอง ขอควาย สิบจุดสาม งองู สิบจุดสี่ เราก็ต้องรู้ว่าเราสามารถทำเป็นทศนิยมก็จะตอบขอไข่ เนาะ หรือจะตอบเป็นเศษส่วนก็ได้ครับนะถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ก็ตอบได้เลย